สวัสดีค่ะคนตอนนี้ช่อง Wanlike Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเอา vlog ไป มอกัน แต่ว่าตอนนี้ตอนตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้ว แต่ว่า เราจะมาตึกคณะเกษตรกัน นะจ๊ะ ถึงจะทำว่าคุณน่ากลัวเลย ทำ vlog ไปมอกัน เซ็กซี่ที่ทำหมอไป กล้องตัวเดียว ไปอยู่ ดูอันนี้ของ ตลก ตลกมาก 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 ชีวิตเวมอ สู้ๆที่ เรียนมีเรียนตอนบ่ายนะคะเรียนวิทย์ มีเรียน vlog หนึ่งวันในในมอ โอเค ใครละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใครช่องว่างจากที่นั่น บายคือมาเลย